ดูวิธีการเปลี่ยนเลนส์ของแว่นตา WileyX รุ่น Saber นะครับ นี่นะครับ ขั้นแรกก็ถอดดั้งจมูกออกก่อน ก็เบี่ยงเบี่ยงตรงนี้หน่อยนะครับ อ่ะ นี่ออกแล้วครับ ขั้นที่สองเนี่ยเราจะจับดูนะครับ ช่วงขานี้จะช่วงนี้จะค่อนข้างจะแข็งแรง ให้เราจับให้มั่น อย่างนี้นะครับ ดูนะครับ ดึงข้างหลังแรงๆหลุดเลยครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ให้เราจับแน่นๆนะครับ บางคนเขาจะดึงข้างนี้มันจะทำให้ดึงยาก ก็คือต้องดึงจากทางนี้นะครับ จับเอานิ้วโป้งกดดึงเนี่ยนะครับ เท่านี้เลนส์ก็จะหลุดออกมาแล้ว เวลาเราใส่เลนส์เข้าไปเราก็ดูง่ายๆนะครับ ก็คือใส่จากด้านนี้เนี่ยครับ พอใส่ไปปุ๊บอย่างนี้ก็กดนิดนึงปุ๊บเข้าแล้วครับ เนี่ยครับ เนี่ยเข้าแล้วครับ ส่วนดั้งจมูกก็ไม่ไม่มีอะไรวุ่นวายก็สวมเข้ามาตรงๆนะเนี่ยครับ กดลงไปปึ๊บเข้าแล้วก็จัดดั้งจมูกตามที่เราต้องการครับ คลิปนี้เท่านี้แหละครับ จากร้านร้อยเก้าแคมป์นะครับ สวัสดีครับ